โอ้โห นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เกาหลีใต้ยกตำรวจเกือบ 200 นาย บุกพนมเปญ ยกเครื่องบินเช่าเหมาลำ ไปคุมตัวพลเมืองตัวเอง 64 ชีวิต พากลับด่วนที่สุด นี่ไม่ใช่ฉากในหนังสายลับ Mission Impossible แต่มันคือ Mission Incheon ภารกิจจริงที่รัฐบาลเกาหลีใต้ลงมือเอง เช้าวันนี้สนามบินอินชอนเต็มไปด้วยภาพที่โลกไม่คุ้นตา ขบวนตำรวจเรียงแถวรอตั้งแต่รันเวย์ก่อนเที่ยวบินเช่าเหมาลำจะลงจอด บนเครื่องลำนั้นคือชาวเกาหลีใต้ 64 คน ที่ถูกส่งตัวกลับในฐานะผู้ต้องสงสัย คดีอาชญากรรมข้ามชาติ ทั้ง call center และ romance scam ซึ่งรวมถึงผู้ที่มีชื่อในหมายจับแดงของตำรวจสากล หรือ Interpol Red Notice ด้วย ที่สร้างความเสียหายระดับโลก ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดถูกจับกุมทันทีที่ก้าวขึ้นสู่เที่ยวบินเช่าเหมาลำ ซึ่งถือเป็นอาณาเขตของเกาหลีใต้ เพราะตามกฎหมายสากล พื้นที่ในเครื่องบินสัญชาติเกาหลี ถือเป็นเขตอำนาจของเกาหลีใต้ หลังเครื่องแตะพื้นอินชอน เจ้าหน้าที่กว่า 200 นายที่รออยู่ภาคพื้นก็ล้อมขบวน แยกผู้ต้องสงสัยแต่ละคนขึ้นรถควบคุม ส่งพลเมืองกลุ่มนี้ถูกส่งต่อไปยังสถานีตำรวจท้องที่ที่รับผิดชอบคดี เพราะนี่ไม่ใช่คดีธรรมดา แต่คือจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ที่จะเปิดโปงเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ทั้งระบบในกัมพูชา เป้าหมายหลักของการสอบสวน คือการเปิดโปงโครงสร้างและขนาดขององค์กรคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมด เพื่อขยายผลการจับกุมในประเทศต่อไปครับ และที่น่าสนใจคือ ในกลุ่ม 64 คนนี้ มีทั้งผู้ต้องหาและเหยื่อปะปนกัน บางคนถูกหลอกไปทำงาน แต่สุดท้ายกลับถูกยึดพาสปอร์ต กักขัง และบังคับให้โทรหลอกคนจริง ๆ ตำรวจจึงต้องสอบสองสถานะคู่ขนาน ทั้งฐานผู้กระทำผิด และฐานเหยื่อของการทรมานในองค์กรอาชญากรรมไซเบอร์ ด้านคณะทำงานร่วมภาครัฐของเกาหลีใต้ ที่ประจำพนมเปญออกมาประกาศทันทีว่าปฏิบัติการนี้แค่เริ่มต้น เพราะยังมีชาวเกาหลีอีกจำนวนมากที่ถูกกักขังอยู่ในค่ายสแกม ซึ่งหลายค่ายตั้งอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาที่เข้าไม่ถึง เช่น สีหนุวิลและปอยเปต ขณะเดียวกันทั้งสองประเทศก็ได้บรรลุข้อตกลงร่วม 3 ข้อสำคัญ 1. จัดชันสูตรร่วมกับคดีนักศึกษาเกาหลีที่ถูกทรมานจนเสียชีวิต 2. ตั้งคณะทำงานพิเศษหรือ Task Force ระหว่างโซลพนมเปญเพื่อแชร์ข้อมูลการสอบสวนอย่างเป็นระบบ และ 3. จัดทำบัญชีดำถาวร หรือ Blacklist ห้ามผู้ต้องสงสัยที่เคยมีส่วนในกระบวนการกลับเข้ากัมพูชาอีกตลอดชีวิต แต่มีอีกเรื่องที่สร้างคำถามใหญ่ครับ เพราะโครงการ Korean Desk ที่เกาหลีพยายามผลักดันให้ตั้งขึ้นในเมืองสีหนุวิลเพื่อช่วยเหลือพลเมืองของตัวเองในพื้นที่เสี่ยง กลับถูกรัฐบาลกัมพูชายกเลิกอย่างเงียบๆ และนั่นทำให้สื่อเกาหลีตั้งคำถามแรงว่า หรือจริงๆ แล้ว ใครบางคนในกัมพูชา ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย เพราะถ้าเรื่องนี้มีแค่คนโทรหลอก มันคงไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกครับ แต่มันใหญ่จนต้องใช้เครื่องบินทั้งลำ เพื่อพาความจริงกลับบ้าน แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กดติดตามและคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ
이렇게.